สวัสดีครับคุณผู้ชมเมนูนี้จะเป็นเมนูปลาดุกทอดกรอบผัดเผ็ดนะครับกรอบกันเลยคุณผู้ชมน่ากินน่าทานหอมๆกันเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าใบมะกรูดนะครับเวลาเขาทอดออกมากรอบๆแบบนี้นะครับมันหอมๆน่ากินกันเลยทีเดียวนะครับแล้วปลาดุกนี่ชิ้นใหญ่ๆงามๆกันเลยทีเดียววันนี้เป็นอาหารแกะนะครับไม่ได้ทำเองนะครับเพราะว่าการทำเองเนี่ยมันยากมากๆนะครับในการทอดปลาดุกนี่ก็ต้องใช้น้ำมันเยอะนะครับกระทะไฟฟ้าของผมใบเดียวไม่สามารถที่จะทำได้นะครับไม่สามารถที่จะทอดปลาดุกตัวใหญ่แบบนี้ได้เพราะฉะนั้นถ้าอยากกินอาหารแบบนี้จะต้องไปตลาดเท่านั้นนะครับและอีกอย่างหนึงครับเวลาที่เราไปซื้อตลาดนะครับเจ้าไหนนะเขามีขายกันหลายเจ้ากันเลยทีเดียวนะครับเจ้าไหนบางเจ้าก็ทำหวานหวานคุณผู้ชมนะครับเจ้าไหนที่เราซื้อแล้วเรามีความรู้สึกหวานเกินไปไม่ถูกปากเราก็ไม่ซื้อนะครับก็ซื้อครั้งเดียวแล้วก็มากินครั้งเดียวก็จบกันไปเลยนะครับแต่เจ้านี้นะครับซื้อกันมาหลายรอบกันเลยทีเดียวนะครับเขาไม่หวานนะครับก็ทำแบบเครื่องแกงแบบเผ็ดๆเน้นๆนะครับไม่หวานและเวลาที่ผัดพริกแกงถ้าไม่หวานจนเกินไปก็ทำให้ชูรสชูโรงและเพิ่มความหอมของพริกแกงมากขึ้นนะครับถ้าใส่น้ำตาลไปเยอะเกินไปจนมีความรู้สึกหวานเหมือนน้ำเชื่อมแบบนั้นนะครับรสชาติก็จะไม่ค่อยหอมเท่าไหร่จะออกหวานมากกว่าก็จะไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่นะครับก็แล้วแต่คนชอบนะครับบางท่านก็ชอบความหวานนะครับแต่ผมชอบรสชาติแบบนี้คุณผู้ชมเนี่ยชิ้นใหญ่ๆกันทีเดียวนะครับจุอกจุใจกันเลยทีเดียวสำหรับปลาดุกทอดวันนี้มาครับคุณผู้ชมครับ